สวัสดีค่ะ ชื่อปรางนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับพอดแคสต์เล่าเรื่องในใจ พอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับช่อง YouTube ของปรางเอง ซึ่งเราจะมาเล่าเรื่องถึงแรงบันดาลใจไปจนถึงการถามตอบเกี่ยวกับเนื้อหาในอนาคต แต่ระหว่างทางนี้เนื้อหาจะเป็นยังไงกัน เรามาฟังรับชมกันได้เลย โดยเราจะมีเราจะมี host อีกท่านหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ นั่นคือคุณแหนมตุ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปาสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้อากาศเย็นจังเลยนะคะยามเย็นวันนี้
ใช่ เพราะว่าปางเปิดแอร์ด้วยยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่เลย
<laughs> ใช่ทางนี้คือไม่มีอะไรเลยค่ะคือหนาวล้วนๆหนาวแบบออร์แกนิกธรรมชาติ
โอ้โห สมกับเป็นปีใหม่และฤดูหนาวของไทยที่นานๆทีจะมีให้เห็น
ใช่แบบโหคนไทยดีใจมากหนาวแล้วไม่ต้องเปลืองแอร์แล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค่ค่ะอ่าเรามาเข้าสู่เรื่องของวันนี้กันนะคะ
ใช ค่ะ
อ่าจากที่ตอนที่แล้วคุณปางบอกว่าอ่ามีโปรเจกต์เกี่ยวกับการ์ตูนเกี่ยวกับ comic ต่างๆที่อยากลงมือทำมานานแล้วทีนี้ค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ดีกว่าว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วเวลาทำมันยากไหมมีปัญหาความท้าทายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้อ่าอยากรู้จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ค่ะว่ามันเริ่มต้นมายังไง
ใช่ อืม คือโปรเจกต์นี้เรื่องมันเริ่มมาจากว่าแบบตอนนั้นปังน่าจะอยู่สักปีสองไม่ก็ปีสามของมหาลัยได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ปังอยู่ปีสี่แล้วและกำลังจะเรียนจบในปีหน้า ปังนั้นแบบเมื่อตอนปีสองปังได้ไปดูช่องการ์ตูนช่องหนึ่งที่ชื่อว่าปิกนิกการ์ตูนใช่เป็นการ์ตูนช่องที่แบบว่าเป็นช่องโปรดของปังมาก การขยับของการ์ตูนเรื่องนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าเนื้อเรื่องของเขามัน impact และมันทำให้รู้สึกว้าวได้แทบตลอดเลย แบบเพราะแบบนั้นละมั้งช่องของเขาก็เลยแบบว่ามีคนดูเป็นแสนแสนคนได้อะค่ะแบบเป็นแสนคนในหนึ่งเป็นแสนวิวในคลิปหนึ่งใช่
แล้วคุณปาคะอยากทราบค่ะว่าช่องการ์ตูนที่เป็นแรงบันดาลใจที่ที่ทำให้คุณปางทำโปรเจกต์เนี่ยค่ะมันทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรหมายถึงในช่อง YouTube ที่คุณปางดูนะคะ
อ๋อช่อง YouTube ของช่อง YouTube Picnic Cartoon นั้นเขาจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีสี่คนคนหนึ่งชื่อสมศักดิ์คนหนึ่งชื่อภูวลิตคนหนึ่งชื่อเจษฎาอีกคนหนึ่งชื่ออรุณกรทั้งสองทั้งสี่คนนี้เนี่ยเขาแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วแต่แล้วแล้วในแล้วทั้งสี่คนมักจะโผล่มาในซีรีส์ต่างๆซึ่งอยู่ในช่องอ๋อในการ์ตูนการ์ตูนช่องนี้เนี่ยช่องปิกนิกการ์ตูนเขาไม่ได้มีแค่การ์ตูนแค่รายการเดียวแต่มันมีหลายรายการมากๆเลย แต่ว่าเขาจะใช้ตัวละครเซตเดียวกันในการเล่าอย่างเช่น อย่างตัวละครสี่ตัวที่ปังเอ่ยชื่อไปก่อนหน้านั้น เขาก็จะไปอยู่ในบางซีรีส์เอ่ยเช่นซีรีส์ขี้ก้างที่เน้นการวาดรูป ซีรีส์เกมกระดานพิศวงที่เน้นเกี่ยวกับการเล่นเกมกับปะทะกับผู้สร้างเกม หรือเป็นเอ่อซีรีส์โรงเรียนพิสดารที่จะเล่าถึงเกี่ยวกับว่าในแต่ละช่วงเวลาที่พวกเขาเหล่าตัวเอกนั้นไปเล่นในในซีรีส์ขี้ก้างกับซีรีส์เกมกระดานพิศวงนั้น พวกเขาไปเจออะไรมาบ้างนั่นแหละเนื้อเรื่องมันดีมากๆเลยคือคนแต่งเรื่องเขาโคตรเก่งอ่ะอะไรประมาณนั้นปังก็เลยอยากทำบ้างใช่และปังจริงๆปังก็เริ่มทำตั้งแต่เมื่อตอนปีสองด้วยล่ะค่ะแต่แต่ก็หยุดยาวไปแล้วเพิ่งกลับมาทำเอาเดี๋ยวนี้
อืมแต่ อ๋อโอเคแต่ว่ารู้สึกว่าชื่อตัวละครสี่ตัวนี้แบบชื่อไทยมากเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเป็นคนไทย
ชื่อไทยมาก อ๋อตอนแรกนึกถึงได้ยินชื่อแบบโอ้นึกว่าฟังนึกว่ากำลังดูละครไทยโบราณอยู่ชื่อแบบโบราณโบราณโบราณมาก
<laughs> จริงๆไอ้เด็กพวกนี้มันเป็นเด็กประถมด้วยล่ะ
และ อืมเด็กประถมแล้วมันไปจุดไฟให้คุณปางทำโปรเจกต์ได้ยังไง
อ่าก็อยู่ๆมาวันหนึ่งปังก็รู้สึกประมาณว่าเฮ้ยฉันน่ะแบบถ้าทำฉันทำอะไรไม่ค่อยรอดเลยบางทีแต่ว่าการ์ตูนอันนี้เขาทำได้ง่ายมากการขยับแอนิเมชันค่อนข้างง่ายสิวสิวสิวง่ายๆใช่มันก็เลยทำให้ปังแบบที่ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองนั้นแต่งเนื้อเรื่องเป็นเพราะว่าปังอ่านการ์ตูนและก็ดูการ์ตูนมาเยอะปังก็เลยอยากลองแต่งบ้างโดย โดยที่ตอนแรกเนี่ยปังจะให้เพื่อนเป็นคนวาดอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเพื่อนเขาสนใจโปรเจกต์ก็ตัวละครที่โผล่มาสามตัวในเรื่องนั้นก็จะมีบลูซึ่งซึ่งเป็นตัวละครมีผ้าพันแผลที่หัวไว้วายตัวนี้จะตัวขาวทั้งตัวและไดอินเป็นผู้หญิงผิวแทนที่ใส่หมวกเพนกวินใช่ตอนนั้นเนี่ยก็แบบว่าทำไปได้สักพักแต่ก็หยุดน่าเสียดายมาก
อืมแล้วทำไมในเมื่อมันหยุดไปแล้วแล้วโปรเจกต์เนี้ยมันกลับมาเดินหน้าต่อได้ยังไง
อ่าก็ปังได้มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่ปิกนิกผ่านทาง Discord นะคะแล้วปังก็ได้ต่างเจอเพื่อนหลายๆคนที่แบบว่าเขาก็อยากทำ YouTube แบบพี่ปิกนิกเหมือนกันแล้วปังก็แบบว่าเฮ้ยงั้นฉันก็ควรที่จะกลับมาทำบ้างไหนๆฉันก็ได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาแล้วจากแม่นั่นแหละอืมเป็นถึงจะเป็นคอมสาธารณะก็เถอะที่มันต้องแบ่งกันใช้ในครอบครัวแต่ว่าปลังนั้นก็ใช้ ปังนั้นก็สามารถใช้คอมเครื่องนี้ได้เต็มที่โดยที่แทบไม่กระตุกเหมือนไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าเลยใช่ปังก็เลยกลับมาทำการ์ตูนได้แบบสิวๆสบายๆนั่นคือจุดเริ่มต้นและมันทำให้แบบว่าเป็นเรื่องราวที่จะเล่าในพอดแคสต์พอดแคสต์นี้นั่นเอง
อืมถือว่าอ่าเป็นโปรเจกต์ที่เคยหยุดมาก่อนแต่ก็กลับมาเดินหน้าต่อเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเริ่มอำนวยแล้วไอเดียเราเริ่มมีแล้วอ่าโอเคใช่ถือว่าถือว่าดีเลยค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้ก็อย่างน้อยเราก็ได้กลับมาสานต่อในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ
ใช่ ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าไปแล้วโปรเจกต์นี้ยากไหมคะ
อ่าก็
สำหรับเรา
แต่งเนื้อมันค่อนข้างยากตรงที่ว่าแบบมันต้องทำให้ทันทุกสัปดาห์แต่เอาจริงๆปางเพิ่งเริ่มทำสัปดาห์แรกและที่ยากก็คือพลังใจด้วยพลังใจที่แบบว่าเฮ้ยคนดูน้อยแต่ฉันต้องสู้ต่อไปมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากมากเลยคือทั้งคนยูทูบเบอร์คนที่คนเก่าและคนใหม่พวกเขาก็ต่างเจออุปสรรคแบบนี้ซึ่งปางก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นั่นแหละปางช่วงนี้ปางก็เลยพยายามแก้ทางด้วยการแบบว่าไลฟ์สดบ้างในบางครั้งบางคราวอะไรประมาณนั้น แล้วปางก็ทำ YouTube แล้วก็ทำคลิปลงทุกๆวันเสาร์ตอนห้าโมงเย็นใช่ไปดูกันเวลานั้นนะ
อืมถือว่าท้าทายมากกับการทำโปรเจกต์ที่เราต้องทำ week ต่อ week
อืม
อืมแล้วแต่ว่าในเมื่อคุณปรางบอกว่าโปรเจกต์นี้เราอัปโหลดลงโซเชียลทุกวันเสาร์ทุกสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าทำงานกันยังไงให้ทันเอาเริ่มต้นก่อนเอาเริ่มจากที่คุณปรางเริ่มลงมือก่อนว่าทำยังไงถึงจะผลิตงานให้ทันลงสุดสัปดาห์แบบเนี้ยให้ทัน
อ่า
เริ่มต้นจากยังไงคะ
ก
ใช่หมาย็ถึงเริ่มงานกันยังไง
อืมก็เริ่มมาจากว่าปางก็จะคิดเนื้อเรื่องคอนเซปต์คร่าวๆในหัวก่อนจากนั้นก็ใช้เวลาสี่ก็จะใช้เวลาในวันถัดมาในการเขียนบทเขียนเนื้อเรื่องอะไรประมาณนั้นเขียนบทตัวละครเขียนเนื้อเรื่องตัวละครแล้วจากนั้นวันถัดมาก็จะทำการวาดรูปและจากนั้นวันที่เหลือก็จะทำการตัดก็จะทำการพากย์เสียงและจากนั้นก็ค่อยเริ่มตัดต่อเอาภาพที่แบบว่าวาดลงมา แล้วก็ใส่แล้วก็ตัดต่อมานะคะซึ่งปางพยายามกำหนดว่าจะให้วันหนึ่งทำงานแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่าปางก็ติดทีสิทธ์แล้วก็งานอื่นๆที่มหาลัยด้วยใช่แต่ว่าอย่างน้อยสัปดาห์แรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสัปดาห์ที่เหลือมันจะเป็นยังไงนะนะก็ต้องดูกันต่อไป
อืมแล้วทีนี้อยากรู้ค่ะว่าคุณปาได้คิดเนื้อหาแบบสต็อกเก็บไว้หรือเปล่า
อ๋อ ก็คิดไว้คร่าวๆนิดๆหน่อยๆว่าแบบว่าตัวละครของปางเนี่ยจะต้องไปเจอกับอะไรมาบ้างไปเจอกับอุปสรรคอะไรแต่แต่ก็ไม่ได้คิดละเอียดขนาดนั้นปล่อยให้มันมีพื้นที่ว่างคือพี่ปิกนิกเขาเคยที่เป็นช่องเจ้าของปิกนิกการ์ตูนเขาเคยบอกไว้ว่าเริ่มต้นปางเนี่ยไม่อยากให้คิดบทสเกลใหญ่เดี๋ยวมันจะปวดหัวและไม่เริ่มทำสักทีปางก็เลยแบบทำแบบด้นสดมันไปเลยแบบสนใจช่วงช่วงเวลาไหนสนใจอะไรก็คิดตรงนั้นไปเลยใช่
อืมแล้วทีนี้อยากรู้ค่ะว่าทีมงานคุณปรางมีกี่คนคะหรือว่าคุณปรางทำคนเดียวรับจบหมดเลย
หึ มี ทำคนเดียวรับจบหมดเลยค่ะ
โอ้ถือถือว่าหนักมากแล้วก็ท้าทายมากสำหรับโปรเจกต์นี้ที่ว่าเราทำเองหมดตั้งแต่คิดบทจนถึง
วาดรูป
ตัดต่อกระบวนการทำงานทั้งหมดแล้วก็ถึงกับ ลงงานด้วยตัวเอง
ใช่
เหนื่อยไหมคะทำคนเดียว
เหนื่อยสิคะ <laughs>
ถ้าถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่มนุษย์
ใช่
<laughs>
เอาจริงๆก็คือแบบมันคุ้มค่านะที่แบบว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าคนดูจะได้ไม่เยอะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนสักร้อยถึงสองร้อยคนมาดูคลิปปางปางก็แบบอืมชอบแถมเพื่อนปางบางคนบอกเลยว่าว่าเฮ้ยการ์ตูนของปางเนี่ยดูเพลินมากๆเลยจนเขาอยากไปช่วยพากย์เสียงให้สักตัวละครเลย
ใช่ก็ อืมก็ถือว่าดีแล้วค่ะที่ว่าอย่างน้อยการทำโปรเจกต์ของคุณปางทำให้เริ่มมีคนสนใจแล้วก็เริ่มมีคนอยากจะช่วยเป็นทีมงานอยากแบบอยากช่วย support คุณปรางให้งานไปได้ไกลมากขึ้นถือว่า
อืม
เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของคุณปรางนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วทีนี้ค่ะ โปรเจกต์เนี้ย นับว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เราทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
อืม ครั้งแรกนะทำโดยที่ไม่คิดอะไรเอาจริงๆก็ หลายครั้งปางก็ทำโดยไม่คิดอะไรอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่ว่าครั้งนี้ปางก็ตอนแรกก็เกือบที่จะคิดแบบยิ่งใหญ่ซะแล้วแต่ก็คิดแบบไม่คิดอะไรเกาะซะก่อนเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันตันมากเกินไปไม่ให้มันเยอะเกินไปจนแบบว่าไปอุด ไปอุดความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมแล้วคิดว่าการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ นับว่าเป็นความเสี่ยงสำหรับเราไหม
อืมก็ ค่อนข้างเสี่ยงเลยล่ะก็ถ้าภายในหนึ่งปีข้างหน้าหรือก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยปางไม่สามารถสาหารายได้จากมันได้หรือก็คือภายหรือก่อนภายในเดือนสี่หรือเดือนหกคือช่วงเวลาที่ปางจะเรียนจบปางไม่สามารถหารายได้ได้แล้วก็ปางก็จะต้องออกไปทำงานออฟฟิศซึ่งปางไม่สามารถทำได้นั่นแหละ ใช่
อืมก็ถือว่างานนี้โปรเจกต์นี้นับว่าเป็นความเสี่ยงครึ่งๆกลางๆเนาะเพราะว่าอย่างน้อยการทำโปรเจกต์นี้มันก็เหมือนเป็นการเสี่ยงทายว่ามันว่าว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันใช่หรือไม่ใช่
ใช่ อืม
อืมถือว่าเป็นอะไรที่น่า
มันเหมือนเป็นตัวกำหนดด้วย มันเหมือนเป็นตัวกำหนดด้วยค่ะว่าแบบอนาคตของปางจะเป็นยังไงด้วยปางอยากที่จะแบบทุ่มเทกับกับโปรเจกต์นี้ให้ได้เต็มที่และปางก็จะได้สามารถแบบว่าเลี้ยงชีพกับด้วยพวกเขาได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ใช่
ที่ต้องกังวลก็คือเนื้อเรื่องในสัปดาห์ถัดๆไปและก็ความคาดหวังของคนดูแค่นั้นแค่นั้นปางว่ารู้สึกว่าดีกว่าต้องไปทำงานออฟฟิศแล้วเจอกับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ชอบนิสัยแบบปรางอะนะ
อืม อืมโอเคค่ะแล้วตลอดการทำโปรเจกต์นี้ผลลัพธ์ของงานนี้ออกมาเป็นไงบ้างคะ
อืม ตอนแรกมีคนดู เจ็ดสิบ คนก็หรูแล้วค่ะ แบบ อู้ สุดยอดเลย และจากนั้นก็คนดูก็ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนที่เข้ามาดูคลิปแล้ว โคตรดีเลย
อืมแล้วงานหรือตอนที่ชื่นชอบมากที่สุดในชีวิตของการทำโปรเจกต์นี้ของคุณปรางคือช่วงไหนคะ
ก็น่า ถ้าให้พูดแบบสวยหรูก็คงจะประมาณว่าแบบอ่ะก็คงเป็นทุกช่วงแต่ของปางแต่สำหรับปางเนี่ยปางชอบตอนจบที่แบบว่าในสุดทุกอย่างก็เสร็จสิ้นผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจถึงจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างตรงที่ว่าตัดต่อตัวละครบางตัวผิดแทนใส่บทตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือทำมัวแต่กลัวว่าจะผิดพลาดโน้นนี้นั้นจะไม่ได้ทำหรือเผยแพร่สักทีปางว่าแบบเนี้ยโคตรดีเลยละ
อืมแบบนี้นี่เองแล้วผลตอบรับของผู้ชมนะคะส่วนใหญ่มันไปทางบวกหรือว่าไปทางลบมากกว่า
แน่นอนว่าไปทางบวกค่ะ
อืมแล้วผลตอบรับโดยรวมเชิงบวกของคนดูส่วนใหญ่ออกมาประมาณไหนคะ
ก็จากที่อ่านในคอมเมนต์มาเขาจะบอกว่าโหหักมุมมากเลยพี่อะไรประมาณนั้นนะคะใช่หักมุมคือปางลองพยายามหักมุมดูแล้วลองเอาไปให้พี่ปิกนิกดูด้วยล่ะค่ะพี่ปิกนิกบอกว่าจริงๆมันยังทำให้รู้สึกหักมุมได้มากกว่านี้อีกซึ่งปางก็จะจำเทคนิคที่พี่ปิกนิกเขาสอนมาเอามาใช้ในครั้งหน้าและครั้งถัดๆไป
อืมถือว่าคุณปางมีผู้ชี้แนะที่ดีอย่างแรงบันดาลใจอย่างคุณปิกนิก
ถูกต้อง
ดีเลยนะคะ
ใช
อ่า
่
ใช่ถือว่าเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์การทำงานในการทำโปรเจกต์ที่หลากหลายด้วยความรู้สึกแล้วก็อ่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของบันไดสู่ความสำเร็จของโปรเจกต์นี้ของคุณปรางนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของพอดแคสต์ละ
อืม
มีอะไรอยากจะสปอยนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ต่อจากนี้ให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันก่อนไหมคะ
อ่าได้
สักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนที่บอกถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวละครนิดๆหน่อยๆพร้อมกับมีเกี่ยวกับดอกไม้แล้วก็แมลงอะไรพวกนี้ด้วยปังจะบอกเท่านี้นี่แหละไว้ไปไว้ไปเดากันเองนะว่าแบบเฮ้ยที่ปังพูดมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่แล้วเนื้อหาจะเป็นยังไงลองไปเดากันเองแล้วค่อยมาดูเฉลยว่ามันจะโหมากแค่ไหนในวันเสาร์นี้ใช่
อืม <laughs> ใช่ ก็อย่างที่คุณปางบอกไปเมื่อครู่เลยค่ะว่า part หน้าของพอดแคสต์นี้นะคะ ก็จะมีอะไรตัวละคร ดอกไม้ แมลง เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเกมปริศนาคำทาย หรือจะ
<laughs>
spoil อะไรสักอย่าง อ่า คุณปางอาจจะอุบอิบเก็บไว้นิดๆหน่อยๆอ่า
ใช่
อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้ว มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ติดตาม comic หรือโปรเจกต์ของเราไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่คอยติดตามผลงานของปางและคอยสนับสนุนปางตลอด ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ทั้งคอยดูตลอดหรือคอยเป็นกำลังใจห่างๆ ไม่ว่าจะทางไหน ปางก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปางจะนำแรงแรงกำลังใจเหล่านั้น มาส่งเสริมให้ปางนั้นทำงานดีๆต่อไป และอย่าลืมดูกันเยอะๆ เพื่อให้ปางสามารถแบบว่ามีรายได้มาเลี้ยงตัวเองจนสร้างผลงานดีๆ และดียิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า ถือว่าเป็นคำขอบคุณจาก creator ตัวเล็กๆในวงการนักวาด comics นะคะ ก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณปางนะคะ ทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่า พอดแคสต์เล่าเรื่องในใจใน part นี้ก็จบลงไปแล้ว ก็ยังไงฝากติดตามรับชมและรับฟังต่อใน part หน้านะคะ สำหรับวันนี้ อ่า แหนมตุ้มกับคุณปางขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ